เต้ยเกินเรื่องเอวโคตรเล็กจนแย่งซีนทุกอย่างบนภาพ เป็นหนึ่งนางเอกสาวที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเซ็กซี่แบบรัวๆ ให้เห็นออกสื่ออยู่บ่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับสาวร่างเล็กเต้ย จรินทร์พร จุนเกียรติ ซึ่งเต้ยนั้นเติบโตมายุคเน็ตไอดอลแรกๆเลยก็ว่าได้ แถมยังเป็นขวัญใจของใครอีกหลายๆคนด้วย และเป็นที่ทราบกันดีว่าสาวเต้ยนั้นอยู่ในแก๊งสเก็ตบอร์ด ล่าสุดเต้ยได้โพสต์ภาพของตัวเองกับ the แก๊งอย่างพี่เคนและพี่หน่อย โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า พ่อเคนแม่หน่อยและลูกสาวคนโต โปรดเลื่อนไปดูวิดีโอ แล้วทายว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น งานนี้ที่หลายๆคนโฟกัสคงจะเป็นเอวของสาวเต้ย ที่เรียกได้ว่าเล็กนิดเดียวจนดึงดูดสายตาสิ่งอื่นๆบนเฟรมภาพเลยล่ะค่ะ